สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเช่นเคยเนาะนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางนะคะลาวสามัคคี vip มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดก็กราบขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ สรุปผลวันที่ ยี่สิบห้า เนาะเพื่อนๆจ๋าห้าเจ็ดสองนะคะห้าเจ็ดสองโอ้ยคันมือจังไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่นะเนี่ยทำไมคันมืออย่างนี้ห้าเจ็ดสองนะคะตัวเด่นเข้าที่เด่นห้านะคะ เด่นสองเนาะ อ่าส่วนตัวเจาะเรานะคะเจ็ดสองเราไม่มานะคะห้าและสองเนาะเจ็ดสองเราหลุดไปนะคะอ่ามีห้าสอง เจ็ดมาขั้น เจ็ดขั้นทำไมไปไกลๆเจ็ดนะคะ เราหลุดไปนะคะ ส่วนล่างเนาะเพื่อนๆจ๋าเข้าที่เด่นหนึ่งเข้าที่เด่นห้าอีกรอบนะคะ แล้วก็วิ่งรูดที่ห้าเนาะ ส่วนหนึ่งห้าเข้าตัวกลับของหนึ่งห้านะคะ ก็ใครหยิบยกคู่ห้าหนึ่งเข้าไปเป็นแนวทางและกลับแอดก็ยินดีด้วยนะคะ เนาะเพราะว่ามีเด่นห้านะคะ เด่นหนึ่งเด่นห้าเด่นสองเด่นห้าอ่ามันอาจจะบางคนอาจจะเอาหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะห้าสองของห้าเนาะเพื่อนๆจ๋า นะคะ ส่วนเจ็ดสองอ่าสองนี่อาจจะเอาไปวิ่งรูดไหมมีใครเอาไปวิ่งรูดกันหรือเปล่านะคะ อ่ะเดี๋ยวเราตามต่อกันนะคะ วันที่ยี่สิบหกเนาะเพื่อนๆจ๋า วันที่ยี่สิบหกนะคะใช่ไหมยี่สิบหกเนาะ นะคะ ตัวเด่นเนาะเพื่อนๆจ๋าตัวเด่นนะคะสี่ตัวเด่นด้วยกันเนาะก็ขอให้มานะคะ ให้มาทุกตัวเลยนะคะ เข้าบนล่างเลยเนาะนะคะสองเก้า เดสวิ่งรูดที่สองและเก้านะคะ อ่าแอดขอไปที่เก้าก่อนแล้วกันนะคะ ชอบตัวเลขสูงนะแอดชอบตัวเลขสูงๆนะคะเก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าศูนย์นะคะ สองเก้าอ่าสองจะมาอีกไหมวันนี้ต้องมาสินะคะ สองหนึ่ง สองศูนย์ อ่าหรือจะเป็นเก้าศูนย์สองศูนย์นะคะ แปดสองใครชอบค่อยตามเนาะหนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งศูนย์คือตัวเลขที่แอดไม่ชอบเลยนะคะหรือเขาจะมานะคะศูนย์สาม สี่สองเนาะจากสูตรการคำนวณนะคะ จากสูตรการคำนวณมีศูนย์ หนึ่งนะคะ ที่เด่นๆเนาะศูนย์ หนึ่งและหนึ่งมาแรงนะเพื่อนๆจ๋าจากสูตรการคำนวณเนาะ หนึ่งและสองมาแรงนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่แอดชอบเก้าแอดก็เลยให้วิ่งรูดที่เก้าอ่าอาจจะมาเก้าสองหรือเก้าหนึ่งก็ได้เออใช่ไหมเพื่อนๆจ๋านะคะ ชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะแอดก็ให้ได้เฉพาะแนวทางเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะ ก็บอกได้แค่ว่าตัวไหนมาเด่นๆเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะ สองหนึ่งเนาะ <coughs> โทษทีค่ะเพื่อนๆจ๋า อ่าหนึ่งศูนย์นะคะ ตัวที่แอดไม่ชอบเลยแหละ แต่ในสูตรการคำนวณมันมีหนึ่งและศูนย์นะคะ แอดก็เลยขอไปที่หนึ่งศูนย์นะคะ แล้วก็สี่สองเนาะ ไปกลับนะคะ เก้าศูนย์แอดก็ชอบนะแอดชอบเลขตัวเลขสูงๆนะคะ หกและเก้าตัวเดียวกันนะคะ ถ้าชอบเก้านะคะก็อย่าลืมกลับหัวเก้าด้วยนะนะคะ เผื่อเขาออกออกเป็นหกเนาะเพื่อนๆจ๋าขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ love love อ่าวันนี้ให้สามหัวใจแล้วกันนะคะให้สามดาวเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะสามหัวใจเนาะ นะคะก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์นะคะชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยได้เลยเนาะเพื่อนๆจ๋า แคปหน้าจอได้เลยเนาะนะคะใช้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะใครชอบค่อยตามเนาะเพื่อนๆจ๋าแอดก็คำนวณจากสูตรเนาะตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะแต่ยังไงก็ขอให้มาทั้งบนและล่างแล้วกันวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแต่ละคลิปของแอดขอให้โชคดีกันทุกๆคนนะคะขอให้มีความสุขนะคะร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ ผิดพลาดประการใดแอดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ